นี่แหละครับ ที่ท่านเห็นบันทึกภาพอยู่นั่นนะคือนักข่าวนะฮะนักข่าวจากสำนักหนังสือพิมพ์สยามกีฬาใช่ไหมครับนะฮะ รู้สึกว่า เจริญอาหารนะฮะ เห็นอย่างนั้นนะครับแข็งแรงนะครับนะ จะใช้กล้องตัวเล็กไปหน่อย กระทัดรัด นะครับผมรู้จะแซวใครละแซวนักข่าวเลย ยังมีอีกนะครับเนี่ยนักข่าวยังมีอีกอยู่ข้างล่างมีอีกนะครับนักมวยทุกคนที่ขึ้นชกในรายการ นะครับก็ขอให้ทำหน้าที่ให้ดีที่สุดนะฮะสู้ได้หรือไม่ได้นั้นเดี๋ยวกรรมการบนเวทีจะ พิจารณาให้ท่านเองนะครับ ความบริสุทธิ์ยุติธรรมอยู่ที่กรรมการนะครับผมรับรองได้เลยนะครับว่ากรรมการชุดนี้ยุติธรรมนะฮะ เพราะว่าเราต้องทำงานด้วยกันอีกตลอดไปนะครับเราไม่ทำกันแค่หนครึ่งหนแล้วก็จากกันไปไม่ใช่อย่างนั้นนะครับถ้าว่ากรรมการไม่ยุติธรรมแล้วนะครับใครจะส่งนักมวยมาชกใครจะส่งนักมวยมาทำการแข่งขันนะครับ ขอให้พี่น้องแฟนหมัดแฟนมวยทุกท่านวางใจได้กับกรรมการชุดนี้ นะครับ <laughs> ผมเห็นอาจารย์โด่งแล้วปวดเข่า <laughs> แสดงว่าไม่ค่อยพักผ่อน มวยนั้นชก อ่ามวยชกห้ายกแต่กรรมการนั้นหลายยก <laughs> กรรมการนั้นยี่สิบกว่ายกนะครับหรือเป็นร้อยยกก็ไม่ทราบ นักมวยชกแล้วได้พักผ่อน กรรมการยังไม่ได้พักผ่อนโน่นเลยครับ หมดคู่สุดท้ายแล้วได้พักผ่อนนะกรรมการนะ รวมถึงผู้บรรยายเหมือนกันนะครับเขาสร้างมาทุกคนปากเปราะพูดเรื่อยจริงมั่งไม่จริงมั่งก็ต้องขออภัยนะครับ พูดทุกวันทุกวันทุกเวลาจะเอาเวลาไหนมาพูดเรื่องจริง นะครับมันก็มีจริงบ้างโกหกกันบ้างนะครับ แต่ขอสัญญาว่าจะพูดแต่ในสิ่งที่ดีๆนะครับจะสร้างสรรค์แต่ในสิ่งที่ดีๆ <laughs> สำหรับมวยคู่นี้นะครับ รักใครชอบใครเชียร์กันได้เลย ส่วนเดิมพันนั้น มีอยู่ข้างเดียวครับตอนนี้ เพชรพันทองมีมาแล้ว หนึ่งพัน บาทฝ่ายแดงมีหรือไม่มี ไม่มีนะครับ ถ้าไม่มีเดิมพันของเพชรพันทองที่วางเอาไว้ผมเอานะครับ ยกที่หนึ่งเริ่มขึ้น ของมวยคู่ที่เจ็ด นี่แหละครับท่านผู้ชม เตะขวาออกไป น้องฟ้า ฉลองศึกเพชรพานทองต่อยซ้าย ตีเข้าขวา เพชรพานทองฉลองศึกตีเข้าซ้ายพลิกเอาล้มลงไปกันทั้งคู่ แต่การล่าไป เพชรพานทอง นี่แหละครับเพชรพานทองในคู่ปรับของ ยอดเพชรทอธัญญานี่แหละครับ วันนี้มาเจอกับน้องฟ้าศิษย์ฉลองศึก โดนรอบแรกตัดคนละที ระหว่างยกที่หนึ่งแต่ตัดล่างไป น้องฟ้าก็ต่อยขวา นี่แหละครับ ยิ่งดึกยิ่งสนุกครับท่านผู้ชมรักใครชอบใครเชียร์ได้เลย ยิ่งดึกยิ่งมากคู่ยิ่งมีมวยฝีมือให้ท่านได้ชมกัน ตั้งแต่คู่นี้เป็นต้นไปนะครับท่านผู้ชม เป็นมวยฝีมือนะครับ มวยฝีมือหญิงเพชรพานทองต่อยซ้าย เพชรทองเตะซ้ายกอด น้องฟ้าเกี่ยวติดตีเข่าได้ไหมเพชรทองตีเข่าซ้ายเพชรทองตีเข่าซ้ายเพชรทองตีเข่าซ้ายแล้วเพชรตีเข่าซ้าย โอ้โหเอาแล้ว สูงต่ำดำขาวไม่สำคัญนะครับแม่ไม้มวยไทย อยู่ที่น้ำหนักกับหัวใจเท่านั้น ฝีมือตีเข่าซ้ายเพชรพานทองหมดยกที่หนึ่ง โอ้โห เอาละครับมวยคู่นี้ชกห้ายกนะครับนั่นว่า ว่าไม่สู้ไหมไม่สู้นะฝ่ายแดงไม่สู้ ก็เป็นอันว่าเพชรพานทองสอนายเดชจากกำแพงเพชรเป็นฝ่ายชนะ เทคนิคน็อกเอาท์ไปในยกที่หนึ่ง คือฝ่ายแดงไม่สู้นะครับ